ที่นี่ M9 Solo Player ครับผมจาก YouTube นะครับผมวันนี้ผมจะมาทดสอบครับ กาชาใหม่ร่างพรครับ เป็นกาชาหมวกนะฮะนี่ครับผม มันชื่อ Blue Summer นะฮะ <laughs> ความสามารถมันคือ Move Speed 2 ครับ Pen 5 แล้วก็ stat 6 stat Strength AGI Vit Int Dex แล้วก็ Luck หน้าหลังรวมกันให้ได้ 119 เราจะได้ทุก status จะได้ Pen 1%มากสุดคือ 6 สรุปแล้วหมวกเนี้ยความสามารถคือ Pen 11 Move Speed 2 ดูดีว่าจะสู้หมวกเก่าที่เรามีกันได้ไหมนะฮะ ส่วนมังกรเนี้ยค่อนข้างถึกครับผมถึกโดยข้อพ่อข้อแม่ถึก เพราะว่ามันเป็น reduct พิเศษที่มาหักล้างกับ ไม่หักล้างอะไรเลย คือมึงมีเทม damage เท่าไหร่อ่ะ damage หายไป 50%ไม่ใช่ว่าต่อยล้านหนึ่งหรือ50 ล้านนะ ไม่ใช่ เหมือนว่าเราไปตั้งหุ่น100แล้วมันมี reduct พิเศษอีกมาหักล้างอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ ไม่มีความสามารถอะไรที่มันทำให้แบบ damage พุ่งพล่านได้ อันนี้เป็น reduct พิเศษนะ เห็นเขาไปเจาะโค้ดมานะว่าเป็น damage reduct พิเศษ แล้วตัวเนี้ยเจาะเกราะได้แค่170เกิน170ไปก็ไม่ค่อยมีผลแล้วครับผม ตัวนี้เจาะเกราะ170ส่วน เราจะมา test หมวก4หมวกนี้นะ เลข1เลข2เลข3นะ เห็นไหมตามนี้นะ เลข1เลข2เลข3เลข4ว่าหมวกไหนมีความสามารถ ดีที่สุดที่ควรจะมาลงดันนะฮะ แล้วเราจะกดไฟ เราจะ test 2ครั้ง ครั้งแรกจะไม่กดธาตุใดๆทั้งสิ้น เป็นธาตุเป็นแบบไร้ธาตุ รอบที่2จะกดไฟ เรามาดูกันว่า damage เราจะเป็นยังไงครับ หมวกไหนจะได้ไปต่อ หมวกไหนควรมี2ใบ พร้อมนะทุกคน ผมจะไม่กดวิ่ง จะไม่กด buff ใดๆทั้งสิ้นนะผม จะกดแค่อาหาร AB โอเค อาหาร AB เรากินหม้อเลยครับผม หม้อไหน นี่ไง เดี๋ยว ไม่มีหม้อว่ะ กินสเต็งแล้วกัน อ่ะ1 2กินอย่างละ2นะ จะได้แบบ ใครโทรมา ไอ้แบงค์อย่าเบิ้ง โอ้โห stream อยู่ อ่ะ โอเคพร้อม เราจะใส่หมวกอะไรก่อน ทุกคนครับ ผมจะใส่จาก นี่นะ จากเลข4นะ ผมจะใส่เลข4มาเลข1นะฮะ ดูดีว่า damage ไหนมันจะชนะอะไรนะฮะ เลข4มาเลข1นะ ใส่หมวกธาตุก่อน พร้อมนะ เราจะวิ่งไปใช้หมัดชูร่านะชูร่า ไม่กดฟาดธาตุแดงๆสินะ3 2 1ลุย1 ฮ่าฮ่าฮ่าหมวกใบแรก หมวกใบที่2ครับ ตายก่อน15555นะฮะใบแรกครับผม1555ใบที่สองเป็นหมวก summer นะฮะเป็นหมวก summer ไปลุย เมื่อกี้ขี่สัตว์ปะวะ ขี่ดิเมื่อกี้ขี่ ไป1658เอาใหม่ดิ เมื่อกี้ไม่ขี่สัตว์วะ1658 1555 165มันทำไมมันแรงเยอะกว่ากันขนาดนั้นวะ1658จริงๆครับ1658นะต่อไปหมวก damage skill ครับพร้อมไปลุย หมวก damage skill อยู่ที่ตายหาก่อนครับอ่ะต่อไปหมวก damage skill นะ155กับ1658ครับผม1 damage skill ได้ damage ที่1706 1706เพื่อน อ่ะต่อไปหมวกหมี ไปลุยเมื่อกี้1706นะ1723ไอ้สัตว์หมวกหมีเหมือนเดิมหมวกหมีก็ชนะ4 3 2 1 4 3 2 1ว่ะ เห็นยังทุกคน ทำไมเราเรียงแบบสวยงามเลยนะ เมื่อกี้ว่าไงครับ อันนี้คือไม่กดท่านะไม่กดท่า อีกรอบอีกรอบเพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์นะ155ครับผม1658 1760 1706 1723ไอหาหมวกหมีชนะอีกแล้วว่าสำหรับตัวดีนะฮะหมวกหมีไม่ชนะอีกแล้ว เฮ้ยมาดูดิหมวกนี้มัน damage skill 12มันแพ้ได้ไงวะไอห่า อ่ะต่อไปกดธาตุต่อไปกดธาตุไฟนะเดี๋ยวดูว่า damage จะเป็นไง ม้าขาวสู้ไม่ได้เลยครับผมอ่ะต่อไปนะกดไฟ ทุกคนมาดูกัน ลุย เฮ้ย2887บ้าไปแล้วอ๋อ damage 2เท่า2887ครับผมเห็นนะ25เท่าไหร่ไม่รู้25ตกรอบไปนะตกรอบไปนะตกรอบ2620 2620เฮ้ยเมื่อกี้2887แม่ง the best ว่ะเอาใหม่เอาใหม่ 2887ทุกคน2647เฮ้ยไอสัตว์หมวดท่าชนะว่ะสำหรับการลงดันนะหมวกท่าชนะนะ เอาเรื่องว่ะเดี๋ยว25ไปเฮ้ย2887ชนะครับทุกคน หมวกฮูกชนะว่ะ ทุกคนคิดว่าไงหมวกฮูกชนะ ทุกคนครับ การลงดันที่ใช้ธาตุ หมวกที่กดไฟอ่ะ ชนะว่ะสำหรับหมวกฮูกนะเป็นโนหนึ่งว่ะสำหรับกดธาตุนะแต่ถ้าไม่กดธาตุอ่ะ หมวกหมี เอาอ่ะ แล้วกูใช้ของไงวะเนี่ย สรุปแล้วนะฮะ การที่กดธาตุหมวกฮูก The Best 28นะฮะหมวกฮูกอันไหนอีกทีนี้ไอ้หาเผื่อตาฝาด28นะฮะ264 2647ให้มีหมวกฮูกใช้หมวกฮูกครับลงดันมังกรนะฮะ แต่ไปดันอื่นหมวกฮูกแพ้นะเว้ย ลองไปดันอื่นไหม ดันไหนดีวะเนี่ย ไปดันไหนดีวะ ว่าละ ถ้าชนะ หมวกที่สีแดงสุดครับผมสำหรับหมวกฮูก the best ครับการลงดันนะใครจะลงดันใช้หมวกฮูกครับผม แต่ถ้าใครชนแก้วนะใช้หมวกนี้นะฮะทุกคน ไม่มีว่ะ เฮ้ยเขาไม่มีว่ะ เป็นหมวกไอเนี่ยหมวกคาร์บอยฮะชนแก้วอ่ะหมวกคาร์บอย อยู่ไหนวะ สำหรับการลงดันมังกรนะฮะ นี่เอาไม่ใช่ อีกคาร์บอยหนึ่งคาร์บอยกาชานะฮะคาร์บอยกาชา เดี๋ยวผมกำลังเลื่อนดูอยู่นะนี่ หมวกนี้มันบอกว่าธาตุ Holy ธาตุมืดธาตุ Ghost Poison บวก ATK 10มันเหมือนหมวกฮูกเลย แต่มันไม่ใช่ดินน้ำลมไฟมันเป็น Holy แต่ผมว่าหมวกฮูกดีสุดว่ะเพราะว่าไอ Holy อ่ะบางทีเราก็ไม่ได้ buff พานะ damage ไม่หายเลยนะเว้ย เนี่ยพยายามอันนี้ผมว่าอันนี้ว้าวกดไฟอ่ะกินน้ำลมไฟหมวกฮูกอ่ะใครไม่มีหมวกฮูกไปหาซะ <laughs> สำหรับตรงนั้นนี้นะ damage ขึ้นมาเยอะมากเลยอ่ะ28กับ26นี่เว้ยต่างกัน200,000 200,000นี่คือเยอะนะ ไหนลองหมัดรวย 3 3 6ไป44 36ไป44นะ ไม่42ต่างกัน20,000 44กับ42แต่ไอชูย่าไอหมัดเนี้ยมัน damage มังกรตัวเนี้ยมันตันอยู่ที่4,294,000ฮะ มันไม่สามารถ damage เยอะได้กว่านี้แล้วเพราะ damage มังกรเนี่ยล็อกไว้นะฮะสำหรับคนที่บอกว่า พี่ ไอคนไม่มีของแม่ง มีของน้อยกว่าผมแม่งทำไม damage เท่าผมเลยมันล็อกครับผมมันล็อกอยู่ที่4,294,000นะฮะ K ไม่สามารถเกินนี้ได้หรือใครจะเป็นหมัดรัวเงี้ยถ้าใครหมัดรัวแบบโคตรพ่อโคตรแม่แรงอ่ะแล้วก็รัวได้มากสุด4,294,000นะ อ่ะไปสำหรับการ test วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่แวะมาดูคลิปนะผมใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามช่อง YouTube พี่เอ็มด้วยครับ M9 Solo Player แล้วก็ติดตาม Facebook ด้วยครับผม M9 Solo Player ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปนะในโอกาสหน้าสวัสดีครับ